สวัสดีครับ วันนี้วันเกิดฮักกี้ครับ วันนี้วันเกิดฮักกี้ น้องโฮมลูก อันนี้น้องโฮมนะครับ แต่วันเกิดฮักกี้ตอนนี้นั่งอยู่ตรงซุ้มกินข้าวแล้วครับ ไปลูก ไปเลยเร็ว วันนี้พามากินที่นาย่าคาเฟ่นะครับ นาย่าคาเฟ่ น้องโฮม เอาละ เดี๋ยวแม่หายแล้วพอเด้อ เอาละ มาเลยเร็วเร็ว เดี๋ยวเปิ้นจะจับแล้วนะ นี่คือบรรยากาศนะครับ ที่นาย่าคาเฟ่ครับ ไปแม่ฮ้องเร็วๆ นี่คือบรรยากาศ น้องโฮมมานี่ น้องโฮมมานี่ ปุ้น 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 แม่ แม่อยู่ปุ้น ไปหาแม่กันเลยเนาะ นี่คือบรรยากาศ สวยงามมากครับ สำหรับนาย่าคาเฟ่ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ นาย่าคาเฟ่ สวยมากครับ นี่ก็มีเป็นซุ้มเป็นซุ้มนะครับ ไม่พาชมนะครับ วันนี้พาชมนะครับ โอ้โห สวยมากครับ สวยงามครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศ
แดนดินถิ่นไกลเหลือ
เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยครับผม อันนี้คือสะพานนะครับ เดี๋ยวพามาเยี่ยมชม แสนงาม หากใผได้เห็นต้องลุ่มหลง หลงติดตาม สวยงามมากนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่คือนาย่าคาเฟ่นะครับ สมใจ ใฝ่ฝันแต่นางเดียว บ่ขอข้องเกี่ยวหญิงอื่นใด ครับ นี่บรรยากาศครับ โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากซัน นิยายใฝ่ฝัน นะครับ ไหนๆ ก็มาแล้วครับ พามาชมบรรยากาศนะครับ นาย่าคาเฟ่นะครับ สวยงามมากเลยครับ เอาละครับ นี่คือซุ้มที่นั่งครับ ที่มาวันเกิดของฮักกี้ครับ ฮักกี้ลูก
มันนี่เป็นสีเขียวอะนะ
โอเคครับ แค่นี้นะครับ